ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับวันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยครับที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับด้านหลังของผมนี้เป็น SK สองร้อยขีดแปด YN สิบสอง ราคาเบาๆครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเก่าญี่ปุ่นแท้ๆนำเข้าเป็นคันทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ ไปเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานได้เลยครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ กับ SK สองร้อยขีดแปด YN สิบสอง ระบบทุกอย่างนะครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการเจาะแผงระบายความร้อนหม้อน้ำล้างให้ใหม่ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ท่านใหม่หมดเก็บรั่วซึมนะครับอุปกรณ์ภายในเก็บให้แบบสวยงามตามท้องเรื่องมีตัวปรับ control มาด้วยสำหรับ Make in Japan นะจ๊ะเก่าญี่ปุ่นนะครับจะมีตัวปรับ control นะครับรถเก่าญี่ปุ่นไม่มีไม่มีไฟท้ายนะนะครับและตัวรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังแต่จะมีกระจกมองหลังให้นะครับฝั่งทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกเช่นเคยครับเราก็เจาะให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยระบายความร้อนชุดไส้กรองนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับนี่กรองโซล่าเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแน่นอนครับ YN สิบสอง YN สิบสาม เขาจะคู่กันกับปั๊มไฮดรอลิก เค สาม วี ในตระกูลคาวานะจ๊ะมาตัวรถตัวถังนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับช่วงล่างสวยๆนะครับฟิล์มหนาๆนี่ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราครับทำการเสริมฟิล์มให้กันแผะกันอ้ากันถ่างในอนาคตใบแท็กหกสิบเซนนะครับเลี้ยวง่ายๆปืดๆปัดๆนะครับ body ต่างๆสวยมงกีเป็นมงกีห้าฟันครับขนาด ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับยังไม่ถึงตะคิวนะนะครับอุ้มๆถึงคิวแน่นอนนะจ๊ะอุปกรณ์ต่างๆนะครับชุดบูชสลักนะครับทุกจุดเราก็ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักเก็บหลวมให้ท่านเสร็จสรรพเสริมชิมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยตะแกรงกระจกช่องวางเท้ามีมาให้ไฟส่องสว่างทำให้ท่านตะแกรงวางรองเท้าทำให้ท่านนะครับอุปกรณ์ภายในนี่บอกให้ใหม่ครับล้างแอร์ติดฟิล์มนะครับทุกระบบหน้าจอเป็นภาษาไทยแล้วนะนะครับเฟชเชอร์ปรับตั้งให้ใหม่นะครับเก็บให้ใหม่หมดพูดง่ายๆก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานอย่างที่ผมบอกไปจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับรุ่นนี้หัวเก๋งเป็นซันรูฟแล้วว้าวนี่กระจกใสแก้วนะตอนนี้มีซันรูฟนี่นี่นะครับซันรูฟแก้วด้วยนะครับรถปีใหม่ซันรูฟแก้วมีนี่ตัวปิดบังนะครับปิดหัวปิดหมวกแล้วแต่จะปิด สตาร์ทเครื่องจ้ะ นี่นิ่มๆ เครื่องยนต์เครื่องยนต์สี่สูบครับ Hino เจ โอ ห้า อี นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะนะครับใส่มาตั้งแต่ วาย เอ็น สิบเอ็ด วาย เอ็น สิบสอง วาย เอ็น สิบสาม นะครับยังใช้ตัวนี้อยู่ ยกครับ โอ นี่ระบบ auto นะนี่ลอง auto ให้ฟังให้ดูก่อน มุกี้ อาร์ม สวิง ระบบไฟทุกอย่างติดทุกดวงครับ นี่ตักดินขึ้นน้ำนี่จัดว่าสุดครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูครับ จะได้ฟังเสียง ความเงียบ ภายในเก๋งครับ ไป นี่เสียงเงียบนะ อย่างที่บอกไปนะครับระบบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์นะครับเราเก็บไว้ท่านในหมดนี่ดู ดูครับความน้ำ ความเร็วนะครับ ความเร็วความ smooth ครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองเต่ากระต่ายดูดิ นะครับสมบูรณ์เปล่า นี่เต่าครับ กระต่ายครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เป็นหน้าที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับกับภารกิจ นะครับ พาคุณลูกค้าทุกๆท่านครับมาชมสินค้านะครับของเรานะครับ SK สองร้อยแปด YN สิบสอง Make in Japan ทั้งคันครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ กับ SK สองร้อยแปด ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทจัดส่งฟรีครับสวัสดีครับ